คุณผู้ชมคุณผู้ฟังคะช่วงนี้เราจะได้ยินกันบ่อยๆถึงเรื่องบัตรเงินสดนะคะ แต่มะเหมี่ยวก็เชื่อค่ะว่าไม่ใช่เฉพาะมะเหมี่ยวเท่านั้นที่สงสัยว่าเจ้าบัตรที่ว่านี้เนี่ยมันเป็นยังไง จะควบคุมค่าใช้จ่ายได้จริงๆ อย่างที่โฆษณาไว้หรือเปล่ามะเหมี่ยวว่าเราไปหาคำตอบกันดีกว่าค่ะ บัตรเงินสดคือบัตรอิเล็กทรอนิกส์ที่ใช้ในการชำระค่าสินค้าหรือบริการแทนเงินสด โดยสามารถซื้อบัตรเงินสดได้จากตัวแทนจำหน่าย และหัวใจของบัตรเงินสดนั้นก็คือ ผู้บริโภคจะต้องเติมเงินลงในบัตรก่อนใช้งาน ซึ่งแน่นอนว่าจะไม่มีปัญหาเรื่องดอกเบี้ย เรื่องการผิดนัดชำระ หรือต้องเจอการโทรติดตามหนี้อีกต่อไปค่ะ ที่มาของบัตรเงินสดนี้ก็เริ่มมาจากการที่เครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์ได้เข้ามามีบทบาทในธุรกรรมทางการเงินมากขึ้นค่ะ เพื่อที่จะลดความเสี่ยงในการถือเงินสด ขณะที่บัตรเครดิตและบัตรเดบิตนั้น ยังไม่สามารถที่จะตอบโจทย์ความต้องการของผู้บริโภคบางกลุ่มได้อย่างเต็มที่ ส่งผลให้เกิดบัตรเงินสดขึ้น ซึ่งสามารถจะใช้ทำธุรกรรมทางการเงินได้ ไม่แพ้กับบัตรเครดิตและบัตรเดบิตค่ะ แต่ก็จะไร้ข้อจำกัดจากกฎเกณฑ์ในการรับสมัคร และไม่จำเป็นต้องมีบัญชีเงินฝากของธนาคารให้ยุ่งยากอีกด้วยค่ะ
ตัวบัตรเงินสดเองเนี่ยนะครับเป็นบัตรเงินอิเล็กทรอนิกส์ที่ใช้เติมเงินเข้าไปในบัตรก่อนแล้วสามารถไปรูดใช้จ่ายตามร้านค้าต่างๆได้นะครับแล้วก็มีคุณสมบัติในการโอนเงินระหว่างบัตรไปบัตรรวมทั้งเติมเงินเข้าระบบโทรศัพท์ เติมแบบระบบเติมเงินที่เราเห็นว่าเหมาะที่สุดช่วงนี้เนี่ยน่าจะเป็นกลุ่มนักเรียนนักศึกษานะครับที่อายุ สิบห้า ปีขึ้นไปจนถึงกลุ่มคนที่ทำงานใหม่ๆที่ยังไม่มีบัตรเครดิตใช้นะครับเพราะรูปแบบเราการใช้งานต่างๆจะลักษณะเดียวกับบัตรเครดิต นะครับมีสัญลักษณ์ของ Visa และ Mastercard
จึงไม่ผิดที่จะเป็นไปได้ว่า บัตรเงินสดจะมีโอกาสเข้ามามีบทบาทในชีวิตประจำวันของผู้บริโภคมากขึ้น ทั้งนี้นอกจากที่บัตรเงินสดจะเข้ามาอำนวยความสะดวกให้กับผู้บริโภคแล้ว ยังช่วยให้ภาคธุรกิจลดภาระและความเสี่ยงในการบริหาร เช่นลดภาระเรื่องเงินทอนค่าสินค้า และปัญหาธนบัตรปลอมอีกด้วยค่ะ ไม่ว่าจะใช้จ่ายด้วยอะไรก็อย่าลืมคำนึงถึงงบประมาณไว้ด้วยนะคะ